วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นางสาวจุฬาภรณ์แก้วเสนา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 พร้อมด้วยคณะครู บุคลากรทางการศึกษา สภานักเรียน และนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา วันมาฆบูชา ประกอบพิธีเวียนเทียน รอบพระอุโบสถ เพื่อน้อมรำลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เจริญภาวนาแผ่เมตตา ณ วัดหนองแหน เพื่อขัดเกลาจิตใจ ให้เด็กนักเรียน มี ศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อเติบโตไปเป็นคนดีของสังคมในอนาคต ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อให้เกิดความสุข แก่ตนเอง และครอบครัว
วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของศาสนาพุทธของเรานะคะ เราในฐานะชาวพุทธ ก็ได้พานักเรียนมา เวียนเทียนนะคะ ในวันมาฆบูชาก็ขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พบแต่ความสุขความเจริญนะคะขอบคุณค่ะ